มาว่ากันต่อนะครับ โอเคนี่เป็นงานครั้งที่2นะครับผม ไปต่อเลยนะกำลังแบบร้อนๆนะข้อ1นะครับจากการสุ่มเด็กในจังหวัดหนึ่งแบ่งเป็น3เขตมีกเขตขอแล้วก็เขตคอนะครับ ตรวจโรคพยาธิลำไส้แล้วก็สุ่มเด็กแต่ละเขตมาตืดๆเป็น N เนาะ N1 N2 N3 โอเคให้เป็น1 2 3แล้วกัน ก็ได้ผลดังนี้นะครับจากข้อมูลนะตืดๆมีเขตกขคแล้วก็พบเป็นกับไม่เป็นโรคนะครับ โอเค เดี๋ยวดูคำสั่งเลยนะ จงประมาณช่วงความเชื่อมั่น 95% ของผลต่างสัดส่วนที่เด็กที่เป็นโรคพยาธิในลำไส้ระหว่างเด็ก เขตกและเขตขอโอเค ช่วงความเชื่อมั่นคือการประมาณนะทุกคน เนี่ยต้องดูคำสั่งดีๆครับ นะ เพราะนั้นมันจะมีหลายคำสั่งมีการทดสอบหลักๆมี2นั่นแหละมีประมาณกับทดสอบและส่วนใหญ่เป็นการทดสอบโอเคปะ แต่ว่าบางทีเราทดสอบอย่างเดียวไปเรื่อยเงี้ยแล้วบางทีโจทย์ถามประมาณบางคนแบบไปตั้งสมมติฐานอะไรเงี้ย มันก็ผิดไปเลยถูกไหมผิดเรื่องก็คือศูนย์ไปเลยเสียเวลาด้วยนะ โอเคนี้ประมาณช่วงความเชื่อมั่นนะเป็นการประมาณแล้วก็ผลต่างสัดส่วน นะไม่ใช่เฉลี่ยแล้วนะครับ กและขอเท่านั้นโอเคให้มาทำไมหลาย3เขตนะ โอเค ก็สูตรช่วงของสัดส่วนนะครับมันจะมีสูตรเดียวเลย แล้วก็ไม่ได้ยากนะครับก็จะเป็น p hat 1ลบ p hat 2บวกลบ z alpha ส่วน2 root p hat 1 1ลบ p hat 1 n 1นะครับ p hat 2 1ลบ p hat 2ส่วน n 2โอเค อาจจะครอบ แบบนี้นะครับ โอเคนี่ก็ดูพิจารณานะพิจารณาว่าเราต้องการอะไรบ้างถูกไหมมี z ต้องหาอยู่แล้วแหละนะครับ z เดี๋ยว 1.96 เลยอันนี้เลขเดิมคุ้นๆแต่ว่าสิ่งที่หาเพิ่มอีกก็คือ p hat นะครับp hat 1 กับ p hat 2 p hat 1ครับ ปกติแล้ว p hat มาจาก x ส่วน n นะครับ x ก็คือจำนวนที่สนใจนะครับเขาสนใจคนที่เป็นโรคพยาธิลำไส้ถูกไหมครับ เป็นของกก็คือ63 n ของกก็คือ100อันนี้ 0.63 นะครับ ส่วน p hat 2ก็จะเป็นของเขตขอนะครับ ก็จะเป็น 59 ส่วนด้วย 125อันนี้กดแป๊บ 0.472 นะครับ โอเค แทนค่าได้เลยนะ 0.63 ลบ 0.472 บวกลบ 1.96 0.63 1 ลบ 0.63 บอกว่าเพลงดังไปหน่อย ขออภัย อ่ะ ง่วง เดี๋ยวง่วง n 1คือ 100 อันนี้ดึกแล้วไง p 2โอเค แล้วก็กดเนาะ ทีนี้เวลากดเสร็จแล้วเดี๋ยวตั้งไว้รอ คือว่าตรงกลางมันจะเป็น ไม่ใช่มิวนะครับ พารามิเตอร์จะเป็น p 1ลบ p 2แล้วก็ กดนะครับ กด 0.63 ลบ 0.472 ลบ 1.96 คูณ 0.63 100 บวก 0.472 1 ลบ 0.472 เอ้ย n 2ไม่ใช่100ดิ ก็ว่าแล้ว <laughs> ก็ว่าแล้ว แป๊บนึง มันต้องเป็น125ขอโทษครับ ถ้าพี่ผิดตะโกนมาเลยนะครับเอาไม่ใช่นะเป็นวิดีโอ <laughs> ไม่ใช่รับสด นะ กด125เห็นไหมพี่ยังผิดได้เลย <laughs> แล้วก็แถไปเรื่อย ถูกแล้วมั้ง โอเค อันนี้คือเลขที่อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ 0.029 ทางขวา 0.287 นะครับ 0.287 อันนี้คือช่วงความเชื่อมั่นของสัดส่วนนะ P สิครับต้องทำเป็น P โอเค โอเค P นะครับ ไม่ใช่มิว เสร็จแล้ว ไปข้อต่อไป ข้อ2นะครับ ในการสำรวจความนิยมการอ่านหนังสือไอ้พวกนี้คือเป็นข้อที่พี่ติวนะครับ พี่ก็ติว พี่ก็สอนนะ แต่ข้อนี้เราจะบอกว่า <laughs> ยากแบบ หลายกะโหลก อันนี้ยากแบบหลายกะโหลกนิดนึง นะ ดูลองดูกัน พี่ว่ามีคนทำได้อะเท่าที่ดูในกลุ่ม คือหลายคนเก่งเลยนะ ในการสำรวจความนิยมการอ่านหนังสือพิมพ์รายวันของชุมชนนะครับ สุ่มตัวอย่างคนชุมชนมา 200 คน ทำอาการอ่าน 2 ฉบับนะครับ พบว่าชอบอ่านหนังสือพิมพ์ชาวไทย 130 แล้วก็ประชาไทย 82 คน มันเป็น n นั่นแหละทีเนี้ย แล้วก็ x นะครับ 1 x 2ต้องครับ ถ้าต้องในการประมาณผลต่างสัดส่วนนะครับ ความนิยมประชากรที่มีต่อหนังสือพิมพ์ 2 ฉบับเป็นซึ่งมาแล้ว นะครับ 0.1498 กับ 3302 อันนี้คือประมาณช่วงมาแล้วนะครับ เป็น lower กับ upper นะ อยากทราบว่าการประมาณครั้งนี้ใช้ระดับความเชื่อมั่นเท่าใด คือย้อนหา ระดับความเชื่อมั่นนะครับ อันนี้คือแบบ ยากแบบระดับ A level A ใครทำได้คือได้ A นะ ถ้าทำได้โดยที่ไม่ต้องสอนเลยนะ ทุกคนจะสามารถ A ได้ ย้อนนะครับ ย้อนนี่เราก็ต้องย้อน เอาค่า จริงๆแล้วเดี๋ยวนะ ฝั่งเดียวก็ได้มั้งมันมี2อันไงมีบวกกับลบถูกปะ รู้สึกว่าจะเอาอันเดียวก็คงได้นะ พี่ฝั่งบวกแล้วกัน กดบวกกับกดลบ นะก็เอาเลขไปตั้งเลย เดี๋ยวพี่หา p hat ก่อน อันนี้คือ u เดี๋ยวกันนะ ก็คือ u เนี่ย upper นะ เท่ากับ p hat 1 ลบ p hat 2 บวก z alpha ส่วน 2 root p hat 1 1 ลบ p hat 1 ส่วน n 1 นะครับ บวก p hat 2 1 ลบ p hat 2 ส่วน n 2 โอเคนะแก้สมการเพื่อหาค่า z แล้วก็เอา z ไปหาความเชื่อมั่นอีกทีหนึ่ง นะตอนนี้สิ่งที่ต้องหาตอนนี้ก็คือ p hat 1 กับ p hat 2 p hat 1นะครับ ก็ x 1ส่วน n 1 130ส่วน n ก็คือ200ส่วน p hat 2 x ก็คือ82 n ก็คือ200เหมือนกันถือว่าใช้ n ร่วมกันนะครับอันนี้ นั้น n 1ก็คือ200 n 2ก็คือ200นั่นเองของสัดส่วน2กลุ่มนี้นะครับ แล้วไงต่อ ทีนี้ กดก่อนใจเย็นทีละขั้น30หาร200อันนี้ได้ 0.65 82 หาร200 0.41จากนี้เราแทนได้หมดเราแทน ได้หมดแล้วก็ติด z ไว้แก้สมการแทนข้างหน้าตัว u เนี่ยก็แทนด้วย0.3302 เท่ากับ 0.65 ลบ 0.41 บวก z ติดไว้ root นะครับ 0.651 ลบ 0.65 Final บทเยอะกว่า Midterm 1 บทนะครับ ปัญหาคือจะ ทำไม่ทันนะครับเรียนไม่ทันนะครับฉะนั้นทุกคนต้องรีบเตรียมตัว นิดหนึ่ง ใดๆก็คือ ให้มาติว <laughs> อีกแล้ว นะช่วยมาติว เดี๋ยวรอบนี้พี่จะมีอะไรอ่ะ น่าจะมีรอบพิเศษให้นะครับ นะ คอยฟังข่าวนิดหนึ่งแล้วกัน นะครับ เทอมนี้นะถ้าใครมาดูเทอมอื่นไม่รู้นะ ไม่รู้พี่จะยังอยู่หรือเปล่า อ่ะ <laughs> บอกไว้ก่อนนิดนึง กดเนาะ กดไว้ก่อนอะไรที่กดได้ก็กดครับ หมายถึงว่าไม่ใช่ ยังมีชีวิตอยู่ แต่จะยังสอนอยู่หรือเปล่าอีกเรื่องนึง5ลบ 0.41 0.24ครับ ใช่ไหมแล้วก็ ในรูทนี้ก็จริงๆใครซบได้ก็ซบไปเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้คือพี่จะทำเผื่อไว้สำหรับคนที่ไม่มีเครื่องคิดเลข แบบโซบอะไรอย่างนี้ หาร 1.0484 ในนี้คือ 0.0484 ใช่ไหมครับ ทำไงก็ได้ให้ได้ z ออกมา z alpha ส่วน2เบื้องต้น ฝั่ง 3302 เนี่ยต้องลบ 0.24 ก่อน แล้วก็หารด้วย 0.0484 ทีหนึ่งโอเค 0.3302 ลบ 0.24 0.0484 1.86 ตรงนี้พี่เรา z 2ตำแหน่งก็พอเพราะว่าอันนี้ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จ เราจะไปเปิดตารางเพื่อหาระดับความเชื่อมั่น เราก็ต้องเข้าใจว่าเอ้ย ระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างตัว z alpha ส่วน2กับระดับความเชื่อมั่นนี้มันเป็นยังไงนะครับ ก็ความสัมพันธ์อยู่ในกราฟ ไอ้ข้อเนี้ย ถ้ามานะ ที่อยากจะให้ข้ามไปก่อนถ้าในวันสอบนะ ว่ามันระดับ A อ่ะคือเรา final เราตีซะว่าเราทำไม่ทันนะนอกจากคนที่คะแนนแบบ <laughs> กระจิตลิดอะไรเงี้ยแล้วมันต้องทำหมดต้องเอาหมดอย่างเงี้ยต้องไฟ drop ไม่ได้อะไรเงี้ยคือคุณก็ต้องเก็บทุกอันน่ะนึกออกไหม ก็ต้องเก็บทุกอันแต่ว่าต้องทำเวลาไงครับมันจะไม่ทัน และต้องติว <laughs> และต้องติวด้วยไม่อยากจะพูดอย่างนี้เลย นะ บางทีก็จำเป็นนะครับ โอเค แต่ว่าใครที่รู้สึกว่ามีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายเดี๋ยวน่าจะมีทางออกอยู่ เดี๋ยวรอพี่แล้วกันเนาะเดี๋ยวพี่จะมี ตัวเลือกให้อีกอันหนึ่งแล้วกันที่น่าจะเราน่าจะไหวนะครับเดี๋ยวรอประกาศเนาะ โอเค z alpha 2คือตรงนี้นะครับ แล้วก็ ปกติเราจะมีพื้นที่ข้างบนใช่ไหมปกติจะมี alpha ส่วน2มี alpha หาร2มาแล้ว 0.5 ลบแล้วก็เปิดตารางย้อนอันนี้ใช่ปะแต่ตอนนี้เราจะทำย้อนกลับนะครับตอนนี้เรามี z มาก่อนก็คือ 1.86 1.86 นะครับเราจะทำขึ้นไปข้างบนเราจะเปิดตารางย้อน นะ 1.86 นะครับ ก็คือ เรามีค่า z 1.8 ข้างบน 0.06 เจอจุด4686นี่คือพื้นที่ครึ่งหนึ่ง ของด้านในนะครับพื้นที่ที่แรงเงาตรงนี้ จุด4686นี่นะครับ ก็คือตรงนี้จุด4686นะครับซึ่งตรงนี้ข้างในนี้มันเป็นพื้นที่แค่ครึ่งเดียวของระดับความเชื่อมั่น ก็คือต้องรวมตรงนี้ไปด้วย4686เพราะนี่ก็คือระดับความเชื่อมั่นหรือมันก็คือ1ลบอัลฟานะครับ ฉะนั้นทำไงดีก็บวกกันนะหรือคูณ2ก็ได้แล้วก็คูณ100เป็นเปอร์เซ็นต์อีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ ฉะนั้น ระดับความเชื่อมั่นนะครับ เท่ากับ ก็ เนี่ยคูณ2มากัน 0.46686 คูณ2ตัวนี้เป็น 0.9372 ก็คูณ 100% ก็เป็น 93.72% นะครับ โอเค อันนี้นี่คือคำตอบ นะก็จะ พลิกแพลงนะครับนี่คือพลิกแพลงของการประมาณ ยากสุดก็คงเท่านี้แหละ นะแต่ว่าเบื้องต้นคือต้องประมาณ ทำตรงให้ได้ก่อน นะครับ แล้วก็ต้องทำจนเคยชิน โอเคชุดนี้น่าจะมีแค่นี้ครับโอเคงั้นเดี๋ยวไว้เจอกันชุดต่อไปนะครับบ๊ายบาย